มีองค์ที่แบบเป็นของรักของหวง
ของทั้งของห่วงต้องอยู่ที่คอพี่
ไอ้ยา ขอชมหน่อยขอชมหน่อย
เหนือดวงเนื้อเงินครับ
องค์นี้คือเหนือดวงหนึ่งเนื้อเงิน
ใช่ครับองค์นี้องค์ประสบการณ์พี่
อุ๊ยด้านหลังมีพระเกศาด้วย
ใช่
แล้วมีจีวรหลวงปู่ด้วยประสบการณ์ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
คือต้องย้อนไปก่อนคำว่าเหนือดวงเนี่ยชื่อรุ่นเขาเนี่ยก็มีความหมายแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือถามว่าพุทธคุณไปด้านไหนคือพุทธคุณไปทางด้านเหนือดวงเราไปอีกคือถ้าดวงเราเป็นแบบนี้เขาก็จะไปเหนือกว่าอีกเรื่องโชคลาภเรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ยก็จะไปเหนือกว่าสิ่งที่เราเป็นคือพูดง่ายๆว่าสิ่งที่เราตั้งเป้าไว้หรือสิ่งที่เราขอไว้เนี่ยจะไปเหนือได้อีกอ่าครับอันนี้คือที่ไปที่มาของเหนือดวงครับ
แล้วประสบการณ์ที่เราเจอคือ
ของบอลก่อนที่จะได้องค์นี้มานะต้องบอกว่าโหเป็นเรื่องที่อัศจรรย์เหมือนกันนะผมฝันเห็นเหรียญเหรียญนี้เลยนะในฝันตัวเองเลย
ในฝันเห็นเหรียญเหนือดวงเหรียญนี้
คือเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยเขาจะมีโค้ดกำหนดผมฝันเห็นเหรียญเหนือดวงเลขสี่สิบ
มีโค้ด เหรียญนี้
ในฝันเลย
โดยที่ตัวเองไม่เคยเป็นเจ้าของมาก่อนด้วยนะ
ใช่
เหรียญเนื้อเงินนี้สร้างทั้งหมดกี่
เก้าสิบเก้าองค์
เก้าสิบเก้าองค์
ครับ
วันถัดมาผมก็เลยประกาศหาเลยว่าใครที่เป็นเจ้าของเหรียญเหนือดวงเนื้อเงินเลขสี่สิบเนี่ยผมขอเถอะผมขอเช่าเถอะผมประกาศกลางกลุ่มเลยแล้วอยู่ดีๆให้หลังสองเดือนมีพี่คนนึงทักข้อความมาหาผมบอกว่าเนี่ยมีเจ้าของเขาจะขายเหรียญเหนือดวงคือคนนี้เป็นคนกลางเจ้าของเหรียญเขาจะขายเขาก็ส่งรูปมาให้ผมเฮ้ยเป็นเหรียญเหนือดวงเนื้อเงินเลขสี่สิบที่ส่งมาในข้อความผมก็เฮ้ยพี่พี่รู้ไหมว่าเหรียญผมเนี้ยเหรียญเนี้ยผมผมตามหามาสองเดือนแล้วเนี่ยผมก็แคปไอ้ที่ผมโพสต์ให้เขาดูเขาบอกเนี่ยเจ้าของเขาจะขายแล้วแต่อารมณ์เจ้าของที่จะขายนี่คืออารมณ์แบบอยู่ๆอยากจะขายหรือไม่อยากขายก็แล้วแต่เขานะปรากฏว่าตอนที่เขาอยากขายเนี่ยคือตอนนั้นราคาตลาดก็เล่นกันประมาณสักแสนสามแสนสี่แสนห้าประมาณนี้
ผมตามมานานมาก ณตอนนั้น
ครับ
กี่ปีแล้ว
ไม่นานนะพี่ปีกว่าๆ
ไม่นานปีกว่าๆเนอะ
ครับก่อนที่จะแรงแต่เจ้าของเขาเปิดผมมาสองแสนเราก็มองในมุมที่เราสู้ไหวเราก็สู้ไม่ไหวต่อให้เราจะอยากได้ผมก็เลยบอกเขาว่าผมสู้ไหวสักประมาณสักสิบเจ็ด สิบแปดเขาก็เลยไปบอกเจ้าของปรากฏว่าเจ้าของก็บอกเปลี่ยนใจละไม่ขายละคือเป็นอารมณ์แบบนี้ไม่ได้แล้วว่ะสงสัยจะไม่ใช่เจ้าของละแล้วถัดมาอีกสองเดือนกลับมาถามอีกอาจจะต้องการใช้ตังค์ละแต่เขาอยากขายราคาเดิมราคาสองแสน
สองแสน
เราก็พี่ผมก็ยังสู้ไหวเท่าราคาเดิมนะพี่ไปต่อให้ผมหน่อยเหมือนเดิมพอต่อไปไม่ขายอีกแล้ว
ไม่ขายอีกแล้ว
ผมก็เลยบอกเฮ้ยหลวงปู่มันชักจะยังไงยังไงแล้วนะองค์นี้วนมาหาผมสองรอบแล้วผมก็เลยหยิบมือถือที่มีรูปเหรียญนี้มาแล้วก็พูดกับมือถือนี่แหละหลวงปู่ถ้าพระองค์นี้จะเป็นของผมจริงๆเนี่ยขอให้ช่วยแสดงปาฏิหาริย์ให้ผมเห็นหน่อยให้หวยเนี่ยออกสี่ศูนย์เลย อ่าผมเสี่ยงอย่างนี้เลยแล้วผมเสี่ยงไปเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจว่าผมจะถูกหวยหรืออะไรหรอกผมอยากเห็นเฉยๆว่าจะออกสี่สิบหรือเปล่าซื้อแบบตรงๆเลยสี่สิบปรากฏว่าหวยออกสี่สิบจริงๆซื้อไปหนึ่งร้อยหกสิบบาทที่ก็เป็นหมื่นหก
ซื้อไปเท่าไหร่ หมื่นหก
อ่าคือได้เงินมาหมื่นหกแต่สิ่งที่เรารู้คือนี่คือคำตอบแล้วผมก็เลยเอาคำตอบเนี่ยไปให้เจ้าของที่เขาเปลี่ยนใจไปแล้วอ่ะว่าว่าว่าเขาไม่ขายแล้วอ่ะผมก็เลยบอกพี่พี่ช่วยไปบอกเจ้าของเขาหน่อยนี่ผมพูดกับหลวงปู่ผมขอหลวงปู่ว่าถ้าเป็นของผมจริงๆเนี่ยให้ออกตัวนี้หน่อย
ก็คือโชว์หลักฐานให้เขาดูเลย
ให้ผมมีโชค
แล้วมันก็ออกจริงๆ
อืม
พี่ก็ไปบอกเจ้าของเขาหน่อยแล้วพี่บอกเขาด้วยนะว่าเงินทั้งหมดที่ถูกมาเนี่ยหมื่นกว่าบาทเนี่ยผมจะเอาให้เขาทั้งหมดถือว่าเงินส่วนนี้เป็นเงินที่หลวงปู่ช่วยผมซื้อพระเพื่อให้ผมได้เป็นเจ้าของ แล้วก็รวมกับเงินที่เราคุยกันไว้อะผมให้ทั้งหมดไปบอกเขาด้วยว่าเขาจะให้ผมไหมก็ปรากฏว่าเขายอมผมอะเขาให้
เขายอมเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้
ใช่เขาก็เลยมอบเหรียญนี้ให้ผมครับ
ในที่สุดก็ได้ครอบครองเหรียญที่มีเลขโค้ด สี่สิบ
ใช่แล้วช่วง